จ๊ะเอ๋ คุณแม่ขอนอนด้วยได้ไหมลูก แม่ขอนอนด้วยได้ไหม พี่โดจ๋า ขอนอนด้วยได้ไหมคะ กูเกิลจ๋า ขอนอนด้วยได้ไหมเนี่ย เรานอนกินที่จังเลยเนี่ยเราอะหึ กูเกิลนอนกินที่จังเลยอะลูก ขอนอนด้วยได้ไหม มีพื้นที่ให้แม่ไหม หึ หึ โอ้โห คุณเธอ คุณเธอเล่นนอนอย่างนี้เลยเหรอคะ โอ้โห คุณเธอไม่แบ่งแม่นอนเลยเหรอ
เดี๋ยวแม่จะซื้อให้ใหม่
ง่วงใช่ไหม กันบอกกันง่วงค่ะ กันง่วงแล้วนะแม่ ก็จะนอนแล้วนะแม่ แม่อย่ากวนกันได้ไหม ดูสายตา <laughs> อุ๊ย อุ๊ยกันจะนอนแล้วเหรอคะ กันง่วงเหรอคะ หมา ไอ้ขี้ดื้อเนี่ย ดูนะคะ ดูท่านอนนะคะ ดูนะคะ ที่นอนของนางนะคะ คุณมานอนนะคะ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็ดูท่านอนนะคะ แม่ให้นอนด้วยใช่ไหม ฮะ เด้อรำคาญแม่ใช่ไหมลูก <laughs> ถ่ายนิดถ่ายหน่อยไม่ได้หมา